ตอนผมกำลังรุ่งๆนะ เป็นวีรบุรุษอยู่ที่นาแกเนี่ย พวกผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยยังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมกันอยู่นะครับ ผมดูศักยภาพนะครับ ทหารเขมรมันยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกให้ยึดพนมเปญเท่านั้น
เราจะไปยึดพนมเปญมาทำไมอะคะลุง การยึดพื้นที่มาได้มันต้องแลกกับชีวิตทหารเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ทั้งทหารเราทั้งทหารเขา แล้วก็ประชาชนที่อยู่ตามชายแดนค่ะ มันต้องเสียชีวิตอีกมากเท่าไหร่ กว่าจะได้พนมเปญมาแล้วเอามาทำไมคะ ประสาท พูดหล่อๆบนเวทีม็อบ แต่คนไปรบไม่ใช่ตัวเอง พูดออกมาก็เหมือนตดค่ะ นอกจากจะเหม็นแล้วยังน่ารังเกียจอีกนะคะ การรบโดยที่ยึดเอาประเทศเขามาเนี่ย มันเสียมากกว่าชนะค่ะ เพราะเราต้องใช้ทรัพยากรอย่างมากเลยนะคะ ทั้งอาวุธ ทั้งเสบียง ทั้งโลจิสติก ใครจ่ายคะ ยึดมาได้แล้ว ต้องตรึงกำลังกี่ปีคะ ใครจ่ายคะ ยึดมาได้อาจจะเป็นประเทศเขา ได้ใจเขาไหมคะ ได้ใจคนกัมพูชาไหม ถ้ามาแล้วเขามาก่อความวุ่นวาย มาก่อม็อบ ก่ออาชญากรรม คุณจะด่ารัฐบาลอีกไหม ว่าไม่สามารถควบคุมคนกลุ่มนี้ได้ เราจะมีความขัดแย้งในประเทศอีกไหม เราจะมีความเกลียดชังเหมือนโรฮิงญาในประเทศพม่าไหม ตอบค่ะ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคล่าอาณานิคมแล้วนะ อย่าพูดเอาหล่อค่ะ ถ้าไม่ไหวกินยาแล้วไปนอน ประเทศไทยเราเหนือกว่ากัมพูชาทุกอย่าง ถ้าเราไปรบกับเขา กลายเป็นเราไปรังแกเขานะคะ กลายเป็นเราไปรุกรานประเทศที่เขาด้อยกว่านะคะ มันจะไม่ใช่ไทยไปรบกับเขมรค่ะ มันจะกลายเป็นไทยไปรบกับอเมริกา รบกับจีนหรือรัสเซียค่ะ เพราะมันมีกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะมันมีหลักมนุษยธรรมค่ะ ลุง อย่าเอาแต่พูดเอาหล่อนะคะ อันนี้คือวิกฤตของชาตินะคะ ซีเรียสนะคะ คนในชาติต้องตายไปมากมาย เพียงเพราะลุงไปพูดเอาหล่อบนม็อบไม่ได้นะคะ ลุงสั่งให้คนไปตาย ลุงสั่งให้คนไปรบมันง่ายค่ะ เพราะว่าลุงไม่ใช่คนถือปืนไปรบ ลุงไม่ต้องเจ็บปวด ลุงไม่ต้องเสียใจที่ญาติหรือลูกหลานตัวเองต้องตายในสนามรบ ไม่ต้องขุดหลุมฝังศพคนนั้นๆ อีกอย่างที่สำคัญเลย เราจะไปยึดพนมเปญมาทำไมคะ ในเมื่อประเทศไทยเรายังมีความเหลื่อมล้ำ ภาคเหนือภาคอีสาน ฝนยังแล้ง น้ำยังท่วม ประชาชนยังตกงานอีกมากมาย รัฐสวัสดิการเราก็ยังไม่ได้ดีพอเลย เราจะไปเอากัมพูชามาทำไมคะ เอามาทำซากอะไรคะลุง ถ้ายึดมาได้ จะได้จำนวนคนเพิ่มในม็อบหรือไงคะ เอาไว้ต่อรองกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหม ทั้งที่พวกตัวเองไม่สามารถชนะเลือกตั้งเลย แต่อยากได้อำนาจ เลยต้องใช้วิธีแบบนี้เพื่อปิดปมด้อยตัวเอง เวลาเขาชนะ เราก็ต้องไปไล่เขา เพราะว่าเราไม่พอใจจริง ๆ ถ้าเป็นเราหรือถ้าเป็นพวกเราขึ้นมาจะยังไงเราก็ว่าดี นี่ไงคะ นี่คือสิ่งที่ประชาชนส่วนมากเห็น และทุกอย่างมันเป็น digital footprint ค่ะ อย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิด มันคือความรักชาติ มันคือความ fierce สำหรับประชาชนส่วนมากนะเวลานี้พฤติกรรมนี้คือพฤติกรรมที่เจ๋อค่ะ